สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่างแบงค์ First Cut Barber Shop นะครับผมส่วนใครที่เข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องช่างแบงค์ First Cut ไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคการตัดผมหยักโศกแบบนี้ให้ออกมาดูดีนะครับผม ผมหยักโศกแบบนี้นะครับผมก็จะมี ข้อควรระวังอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน จะบอกว่ายากก็ยาก จะบอกว่าไม่ยากก็ไม่ยากเหมือนกัน ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับผมแต่ว่าถ้าให้โดยส่วนตัวผมผมคิดว่ามันง่ายกว่า ผมชี้นะครับผมผมแบบนี้คือมันง่ายกว่าผมชี้นะครับ เออมันจะมี ความยากนี่คือ เราต้องเอาความยาวออกให้เหมาะสมเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราออกสั้นเกินไปมันไม่ชี้นะครับผมแต่ถ้าเราเอาไว้ยาวเกินไปมันก็จะ เอ่อม้วนๆนะครับผมมันก็จะหยิกๆนิดนึงมันจะเป็นผมจะบอกว่าตรงก็ไม่ใช่จะบอกว่าหยักโศกก็ไม่เชิงนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันว่า วิธีการตัดผมแบบนี้จะ ทำยังไงให้ออกมาดูดีดูสวยนะครับผม คือวันนี้จะสอนแบบละเอียดเลยยังไงก็ฝากติดตามจน จบคลิปไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ถือว่าเป็นความรู้ดีๆเลยนะครับผม ส่วนใครที่ติดตามก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่างที่ ผมฉีดน้ำเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่าผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะหยิกนะครับผมจะบอกว่าหยิกก็ไม่ใช่นะครับผม หรือบอกว่าหยักโศกมันก็มากกว่าหยักโศกนิดนึงนะครับมันเหมือนมันก้ำกึ่งนะ เออส่วนส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอก็จะเป็น อ่าส่วนใหญ่ที่เราเคยได้ยินมานะก็จะมีผมหยิกใช่ไหมผมตรงผมหยักโศกอะไรประมาณนี้แต่ ในความเป็นจริงนะครับผม ในทฤษฎีกับความเป็นจริงไม่เหมือนกันนะครับผมในในทางปฏิบัติเนี่ยคือมันมีมากกว่านั้นมันจะมีตรงเส้นเล็กเส้นใหญ่หยักโศกมากหยักโศกน้อยมีอะไรอย่างนี้อีกนะ คือบางทีเรามองดูเหมือนผมตรงแต่จริงๆมันไม่ตรงนะครับผมจริงๆมองอย่างเงี้ยเป็นผมหยิกแต่จริงๆมันอาจจะเป็นหยักโศกอะไรเงี้ยมันมันมีแบบอะไรให้ ให้เราแบบว่าเจออยู่ใหม่ๆเรื่อยๆเลยอันนี้คือจากประสบการณ์ผมนะครับ อันดับแรกเลยผมก็อยากจะแนะนำให้แบ่งช่อผมให้สะอาดเรียบร้อยนะครับผมถ้าใคร มาดูคลิปผมบ่อยๆหรือว่าเรียนกับช่องผมเนี่ยก็จะ ผมก็จะบอกเสมอว่าให้แบ่งให้สะอาดนะครับผมเพื่อความสวยงามแล้วก็ทำงานง่ายนะครับ ผมก็จะขึ้นทรงด้วยเบอร์สองนะครับผม โจทย์ก็คือลูกค้าไม่อยากได้สั้นมากนะผมเอาความเราต้องเอาความสั้นให้ออกเออเราเอาความยาวให้มันออกออกให้มันแบบพอดีนะครับผมแต่เราไม่ควรที่จะเอาสั้นมากนะผมส่วนใหญ่แล้วลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบสั้นนะครับผม ขึ้นทรงด้วยเบอร์สองนะผมขึ้นเฉียงขึ้นไป สี่สิบห้า องศาเหมือนทุกครั้งที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ส่วนข้างบนผมก็จะยังไม่ ยังไม่ไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ อันนี้เป็นการขึ้นทรงนะครับผม เห็นไหมส่วนส่วนด้านหลังหรือว่าส่วนที่มันโค้งงอออกไปเนี่ยเราก็ควรที่จะตัดออกนะครับผมให้มันสวย การขึ้นทรงไม่ใช่ว่าเราจะเอาเบอร์หนึ่งมาตัดแล้วก็ไถเลย อย่างนั้นมันก็ทำได้แต่ว่าทำยากนะครับผมผมเคยทำแล้วมันค่อนข้างที่ยาก เห็นไหมครับ พอเราขึ้นทรงมาด้านหลังหรือว่าเป็นกรอบทรงอะไรเงี้ยมันจะดู เป็นรูปร่างขึ้นมานะครับผมเป็นการ ถ้าถ้าวาดรูปก็เหมือนกับการร่างไว้ก่อนนะครับผมว่าเราจะเอาความยาวเท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือการ ขึ้นทรงนะครับผมมันเป็นการ ร่างทรงเป็นสร้างเป็นโครงขึ้นมาก่อนโครงสร้างขึ้นมาก่อน คือถ้าเราจะเอาเบอร์หนึ่งไปตัดผมที่ยาวๆนี่มันตัดยากมากนะครับ หรือว่าจะเอาหวีเก็บเลยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่ยากนิดนึงแต่ก็สามารถทำได้นะครับผมไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อ๋ออันนี้ก็ต่อมาจากขึ้นทรงเสร็จผมก็จะเอาเบอร์หนึ่งเก็บแค่ตีนผมนะครับผมเพราะว่า บางทรงเนี่ยผมก็จะเอาเบอร์หนึ่งขึ้นไปประมาณเลยใบใบหูไปนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่นี้ผมจะเก็บตีนผมแล้วก็พยายามไล่เงาแค่ต่ำๆเท่านั้นเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมหยิกผมหยักโศกเนี่ยผมหยิกหรือหยักโศกเนี่ยจะคล้ายๆกันถ้าเราเอาขึ้นสูงไปเนี่ยมันจะขาวแบบว่าผิดหูผิดตามากเกินไปแล้วก็จะแก้ยากให้เรา ไล่เงาที่ตีนผมก่อนนะครับผมตีนผมนี่คือส่วนที่ผมที่อยู่ด้านล่างอะไรบ้างตรงตรงจรตรงท้ายทอยอะไรพวกนี้ เราสร้างเงาให้มันก่อนนะครับ อ่าสร้างเงาให้มันก่อนแล้วส่วนด้านบนเนี่ยเดี๋ยวเราเอาหวีไปเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเอาเบอร์ไปเก็บเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะแหว่งได้นะครับผมถ้าไม่เชื่อก็ไปลองดูได้ แต่ทางที่ดีอย่าไปลองเลยครับเพราะมันแหว่งมาแล้วมันแก้ยากนะครับ นะส่วนด้านหลังก็ไล่เงาประมาณนี้ด้านหลังอันนี้ก็มี ข้อที่ควรระวังอีกเพราะว่าผมของลูกค้าเนี่ยมีลักษณะเป็นหางเต่า นะครับผมไม่รู้ว่าใครเคยรู้จักหรือเปล่า ข้างหลังท้ายทอยเป็นหางเต่ามันจะเป็นแหลมๆลงมาอะไรประมาณนี้ซึ่งผมอ่ะทิศทางของผมจะเป็นรวมกันเราต้องไถสวนทางกับผมนะครับไม่งั้นมันก็จะตัดไม่เข้าหรือไม่งั้นก็คว่ำแบตเตอเลี่ยนนะครับเพื่อที่จะตัดให้มันเข้า นะครับผมเพื่อให้แบตเตอเลี่ยนกินได้ นะผมก็ไล่แบบนี้ทั่วทั่วหัวนะครับเหมือนทุกเหมือนทุกครั้งที่ผมเคยสอนมา คือการไล่เฟดแบบนี้คือเราจะ เอาเฟดต่ำเฟดสูงก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับผมแต่อันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาบอกว่า ให้พี่ออกแบบให้เลยแต่ว่าไม่ต้องเอาสั้นมากเกินไปนะครับผม ส่วนใหญ่ของ ลูกค้าเนี่ยถ้าเป็นผมหยักโศกนะครับผมก็จะอยากได้ผมตรงถ้าเป็นผมตรงก็อยากจะได้หยักโศก นะผมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมีน้อยเปอร์เซ็นต์มากที่จะ ชอบในแบบผมตัวเองเนี่ยอย่างผมตรงอย่างเงี้ยคือชอบผมตรงชอบผมตรงๆแบบตัวเองเป็นอยู่อยู่งี้แหละคือเปอร์เซ็นต์น้อยมาก นะครับมันคือโจทย์ที่ยากสำหรับช่างตัดผมนะครับ นั่นเป็นความต้องการของของลูกค้าซะส่วนใหญ่นะ อย่างเงี้ยคือเขาก็อยากดัดนะครับผมแต่ว่าถ้าเอาไปดัดเนี่ยไม่ธรรมชาติแน่นอนนะครับผมผมจะบอกให้เลยว่าถ้าเป็นผม หยักโศกเนี่ยไปดัดหรือไอไปยืดให้มันตรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเลยมันจะตัดยากด้วยนะครับผม อันนี้ก็ฝากกันด้วยสำหรับคนหยักโศกผมหยักโศกนะครับ แล้วก็การเก็บแบบนี้คือเอาหวีใหญ่เก็บนะครับผมคือหวีเล็กค่อย หวีเล็กเนี่ยถ้าเราจะเก็บต้องเก็บตามที่มันเป็นซอกเล็กๆที่มันเข้าไม่ได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็เอาหวีใหญ่เก็บก็น่าจะเพียงพอครับ หวีเล็กเนี่ยใช้ส่วนที่มันเข้ายากๆหรือว่าการไล่เฟดแบบละเอียดจุดเล็กๆอะไรประมาณนี้ การเก็บผมนะครับผมก็ มันไม่มีสูตรตายตัวว่าต้องเอาออกกี่เซนหรือว่ากี่มิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อยู่ที่ ความชำนาญหรือว่า หน้างานของเราเลยนะครับผมคือถ้าเราไปตัดหน้างานจริงๆเราจะรู้เลยว่าส่วนไหนที่ควรจะเอาออกนะครับผมก็ให้จำง่ายๆก็คือให้จำภาพเหมือนวิดีโอที่ผมทำให้ดูเนี่ยให้จำภาพไว้อยู่บนหัวเนี่ยว่า เอ่อ มันจะเป็นรูปแบบประมาณนี้แหละการขึ้นทรงอะไรอย่างเงี้ยนะพอไปเจอหน้างานจริงมันจะมีจุดที่ให้เราตัดเองนะครับผม เห็นไหมครับมันจะส่วนด้านหลังนี่จะโค้ง เอ่อเอกลักษณ์ที่ร้านผมตัดนะอันนี้ที่ร้านผมตัดก็จะโค้งออกไป จะไม่ขึ้นสูงมากนะครับจะจะโค้งข้างหลังประมาณสี่สิบห้าองศาโดยประมาณนะครับแต่ถ้าโค้งเยอะอ่าหรือว่าเขาเรียกว่าหลังทุยนะถ้าหลังทุยเยอะมันก็ไม่สวยนะครับผมทุกอย่างมันต้องมีการพอดีนะครับผมทุกอย่างคือมันต้อง เอ่อพอดีไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะมันถึงจะออกมาสวย แต่ส่วนใหญ่เอกลักษณ์ที่ร้านผมจะตัดก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผมหรือว่าถ้าลูกค้าสั่งยังไงเราก็ควรที่จะตัดให้ แบบลูกค้าที่สั่งมานะครับผม แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาร้านผมเขาก็จะเห็นผลงานแล้วเขาจะชอบแบบด้านหลังประมาณนี้นะครับแล้วที่เหลือก็ให้เขาก็จะสั่งว่าเอาสูงเอาต่ำแค่นั้นเองนะครับ การทำแบบนี้คือการเกานะครับผม การเกาการเก็บ เก็บขอบเอ่อการเกาผมที่มันเล็ดลอดออกมา ต่อมาเรื่องกันขอบนี้ก็ คือกันขอบเนี่ยมันมันมีเทคนิคกันให้มันคมแบบนี้นะคือจริงๆไม่ได้เกี่ยวว่าแบตเตอเลี่ยนเราคมไม่คมอะไรเงี้ยนะครับผมมันสามารถทำได้แต่เวลาตัดเวลาที่เราจะใช้ฟันที่ไปตัดผมอ่ะ คือเราต้องสวนทางกับผมแค่นั้นเองมันก็จะดูคมแล้วครับ แล้วก็เวลาเราทำเส้นเนี่ยเราพยายามอย่าทำให้มันเป็นเส้นแบบเป็นขั้นเคยเห็นไหมมันจะเป็นขั้นบันไดใช่ไหมเราพยายามต่อกันเชื่อมกันให้มันตรงนะครับไม่ไม่ใช่แบบว่า มันจะมีแบบ บางทีเราไปเจาะลงแล้วมันเป็นขั้นบันไดเส้นไม่เท่ากัน นะครับเห็นไหมครับว่าทำให้มันเป็นเส้นตรงแนวตรงอย่างนี้เลยนะครับให้มันเนียบๆไปเลยการกันขอบนี่ก็สำคัญอย่างหนึ่งนะครับมันจะช่วยให้ทรงผมเราดูดีขึ้นมาเลยก็อยู่กับการกันขอบด้วยนะครับผมไม่ควรเบี้ยวแหว่งอะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่การกันเกาะกันขอบที่ร้านผมก็จะโค้งประมาณนี้นะครับผม บางคนก็เอาแบบเหลี่ยมก็ได้หรือว่าจอนแหลมอะไรก็ว่ากันไปอยู่ที่ลูกค้าสั่งนะครับ เนี่ยผมก็จะกันประมาณนี้ โค้งลงมาประมาณนี้จะเน้นเป็นเป็นธรรมชาติซะมากกว่า ส่วนการโค้งการอะไรเงี้ยเราก็ให้เห็นความคมของ การกันนะครับแต่ว่า ผมจะอิงแบบทำให้มันดูเป็นธรรมชาติซะมากกว่านะครับผม ส่วนใหญ่ที่ตัด แล้วก็หวีเล็กเก็บ เอ่อเก็บตีนผมให้มันดู ไล่ระดับขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับว่า ผมจะไม่เอาขึ้นสูงมากนะครับผมไล่เฟดของผมก็แล้วแต่ทรงนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้กำลังสวยครับ หรือว่าจะต่ำกว่านี้ก็ได้แล้วแต่คนแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งส่วนด้านหลังนะครับผมเราต้องมาเช็คดีๆนะครับผมว่าส่วนไหนที่มันเราจะยึดตรง ตรงเอ่อเราจะต้องวัดตรงกลางคอนะครับผมเป็นศูนย์กลางนะครับผมแล้วเราก็เอาสองข้างให้มัน balance กัน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมก็จะเก็บตีนผมนะครับผมไล่ไล่ระดับขึ้นไปเขาเรียกว่าเป็นเหมือนทรง taper fade เหมือนการไล่ไล่ fade ที่จอนแล้วก็มาไล่ตรงท้ายทอยนะครับ หันแล้วผมก็จะไล่ระดับหรือว่าบางคนจะตัดให้เป็นเส้นตรงก็ได้หรือว่าหลัง วี หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมที่ร้านผมผมก็จะทำอย่างนี้เลยถ้าลูกค้าสั่งก็จอนแหลมอะไรอย่างนี้ก็ ทำจอนแหลมให้เขาอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนด้านบนนะครับผมเห็นไหมครับว่ามันพอโดนน้ำโดนอะไรแล้วมันจะจะบอกว่าอยากโศกก็มันก็ไปค่อนข้างที่จะหยิกแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ตอนแรกมันก็ดูไม่ไม่ฟูขนาดนี้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเราต้องใช้มือช่วยด้วยนะครับใช้มือแบบว่าขยำขยำเข้าไปเพื่อให้น้ำมัน ซึมเข้าไปในหัวนะครับผมเพราะว่าผมแบบนี้ผมน้ำซึมเข้าไปยากมากนะครับ ให้เราแต่พยายามฉีดเยอะมากก็มันเดี๋ยวมันก็หยดหยดนะครับเราต้องฉีดไม่ให้มันหยดด้วยนะครับการฉีดน้ำที่ดีคือให้ทั่วแต่ว่าไม่ให้หยดนะครับ ผมก็จะแบ่งอันนี้ให้ดูคร่าวๆจริงๆไม่ต้องแบ่งก็ได้หรือว่าใครจะแบ่งก็ได้ คือเนี่ยผมจะตัดตรงกลางอย่างนี้นะครับผมผมจะเอาตรงกลางเนี่ยเป็น guideline ก่อนมันคือการซอยผมพื้นฐานที่ใครๆเขาก็รู้กันนะครับผมง่ายๆแบบว่าเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ผมจะ หยิบช่อตรงกลางเราก็กะว่าลูกค้าจะเอาสั้นเอายาวประมาณไหนนะครับผมอันนี้ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยนะครับเราจะกำหนดความสั้นยาวนี้ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ด้วย อันนี้คือไม่มีทางชี้แน่นอนถ้าเป็นผมแบบนี้นะครับผมอันนี้ลูกค้าไม่อยากได้สั้นมากนะครับผมก่อนที่จะตัดนี่ก็ต้องถามลูกค้าก่อน นะครับผมผมไม่สามารถบอกได้ว่ากี่นิ้วกี่เซนอะไรเงี้ยผมไม่ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัดดูนะครับผมผมก็จะกะด้วยด้วยเอ่อ จะบอกว่ายังไงสัญชาติสัญชาตญาณเหรอหรือว่าความเคยชินมากกว่าผมว่ากะประมาณนี้กำลังสวยอะไรประมาณนี้ครับ เห็นไหมว่าจะตัดโค้งตาม หัวรูปหัวของเรารูปหัวเรามีลักษณะกลมหลังจากที่ตัดได้ guideline แล้วเราผมก็จะ แบ่งช่อด้านข้างเห็นไหมครับแบ่งมาเรื่อยๆเป็น เขาเรียกว่าแบ่งเป็นเปลือกส้มนะใช่ไหมเป็นเป็นขั้นเป็นขั้นมาเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาช่อตรงกลางนะครับผมที่เราตัดไว้เมื่อกี้เป็น guideline ด้วย วัตถุประสงค์ที่ทำอย่างนี้ก็คือ อ่าเอาง่ายๆคือไม่ว่าจะซอยแบบไหนนะครับผมเพื่อให้ผมทุกเส้นบนหัวให้มันเท่ากันได้มากที่สุดแค่นั้นเองนะครับผมนี่คือวิธีการซอยคือเป้าหมายที่เราจะทำนะครับไม่ได้ไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้หรือว่ามีสูตรไหนที่จะแบ่งอย่างงู้นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่เป้าหมายของเราก็คือทำให้ผมทั้งหัวเท่ากันนะครับผมนี่คือการซอยแบบพื้นฐานสุดๆเลยของของการตัดผมนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับผมที่ผมทำอยู่ตอนนี้ ก็จะทำเหมือนฝั่งนี้นะครับผมก็คือหนึ่งก็คือหา guideline ตรงกลางก่อน แล้วก็เอาจุดด้านข้างมาเชื่อมเพื่อที่จะรู้ว่าความสั้นยาวประมาณไหนนะครับ ซอยแบบนี้คือจะทำแบบ point cutting ก็ได้หรือว่า จะทำซอยตรงก็ได้ถ้าผมแบบนี้ถ้าเวลาตัด point cutting สับฟันปลา ไอ้ตัดเป็นฟันปลาเนี่ย มันจะ ระวังหนีบมือตัวเองนะครับผมหยักโศกเนี่ยส่วนใหญ่จะหนีบมือกรรไกรจะหนีบมือเรานะครับผมเพราะว่ามันมันซอยยากนะครับผม ไม่เชื่อก็ลองไปดูนะครับผม <laughs> ผมหยักโศกส่วนใหญ่จะหนีบมือผมปราบเซียน นะครับแล้วคราวนี้ส่วนที่มันเกินเลยนะครับผมผมก็จะทำการแต่งขอบ นะครับก็ให้แนะนำเลยนะครับเวลาเราจะตัดผมด้านบนเนี่ยให้เรายืดดึงมาตรงๆแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ตัดนะครับผมไม่ควรที่จะตัด เลยเอ่ออยู่ดีๆไปหนีบออกเลยอย่างนั้นมันก็ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยนะผมแนะนำให้แบบว่าดึงหรือว่ายกขึ้นมาประมาณ เอ่อสี่สิบห้าองศาโดยประมาณนะครับผม หรือว่าดึงดึงมาเข้าหาตัวแล้วก็ตัดนะครับผม จะตัดใน เอ่อเป็นเป็นแบบลักษณะตรงก็ได้หรือว่า point ก็ได้นะครับผมแล้วสุดท้ายแล้วเราก็จะมาแต่งอีกรอบนึงนะครับ แต่งให้มันดูดีให้เข้าทรงอันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์เราเลย ว่าเราจะตัดอะไรยังไงแบบไหนนะครับ แล้วส่วนด้านบนเนี่ย ด้านบนนี่ก็จะเป็นการซอย เอ่อฟันปลานะครับผมอันนี้ผมซอยให้มันปลายผมสวยงามนะครับผมว่าจะซอยตรงหรือว่าซอย point เหมือนผมก็ได้เนี่ยซอยแบบนี้ point cutting นะครับผมเป็นการ ทำให้ ผมมันพิ้วถ้าเราตัดให้ทั่วกันทั้งหัวแล้วมันก็จะทื่อๆใช่ไหมเราก็จะซอยให้มันผมมันพิ้วนะครับผม นั่นคือเป้าหมายที่เราจะทำให้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ต่อมา ผมก็จะทำการไดนะครับอันนี้ก็สำคัญนะในส่วนของคนผมหยักโศกเราพยายามทำให้ผมเขาตรงนะครับผมวิธีการไดเนี่ย ผมเคยทำคลิปมาทีหนึ่งแล้วถ้าใครอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกได้นะครับผมคือเราจะยกโคน ยกโคนผม นะครับ เราจะยกโคนให้มันขึ้นมาก่อน เน้นที่ยกโคนให้ตั้งขึ้นมาก่อนแล้วที่เหลือเราก็จะไป ไดแต่งทรงอีกรอบหนึ่งก็คือเน้นเน้นผมทุก ทุกอ่าผมทุกส่วนนะครับยกทรงก่อนแล้วก็หวีม้วนนี่ก็มีส่วนที่สำคัญ ของการ ไดด้วยหวีม้วนก็เราควรที่จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ด้วยบางคนผมยาวบางคนผมสั้นนะครับถ้าผมสั้นเอาหวีม้วนใหญ่ไป ไปไดอย่างเงี้ยก็แทบไม่มีผลอะไรเลยเพราะว่ามันมันระยะมันไม่ได้นะครับผมหวีมันใหญ่ไป คือเราจะไดขึ้นมาให้มันเป็นรูปทรงก่อนเป่าให้มันแห้งด้วยแล้วก็ไดเป็นรูปทรงด้วยแล้วบางทีนะครับผมพอไดเสร็จแล้วเราก็แต่งอีกรอบนึงนะครับผมผมหยักโศกนี่ค่อนข้างที่จะยากเราไปแต่งตอนแห้งอีกทีนึงนะครับผมเพื่อความ สวยงามด้วยนะครับ บางทีการที่มันเปียกๆอยู่เนี่ยบางทีเรายังไม่เห็นภาพ พอเราไดเสร็จแล้วเราก็มาซอยมาแต่งอีกรอบหนึ่งได้อันนี้คือ มันอยู่ที่ เราจะออกแบบมาให้มันเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมยังไม่สามารถบอกได้ว่าออกกี่เซนนะครับผมอันนี้มันต้อง มีภาพในหัวต้องมี นี่นิดนึงนะครับ ในการไดก็คือพยายามให้มันตรงนะครับผมปลายไดจะชี้ออกจากหัวลูกค้านะครับอย่าชี้เข้าไปในหัวลูกค้าไม่งั้นจะร้อนนะครับผมสังเกตดูปลายไดผมจะชี้ไปทางข้างนอกนะครับผมอย่าชี้เข้าหัวมันจะร้อน อันนี้คือก่อนตัดนะครับผมเรามาดูหลังตัดกันว่า จะเป็นยังไงนี่ก่อนมาอย่างนี้นะครับนี่พอตัดออกมาเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมคือไม่สั้นไม่ยาวเท่าไหร่ให้มันสวยงาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช่างแบงค์เฟิร์สคัทด้วยคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็กด ไลค์กดติดตามไว้ด้วยสุดท้ายนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ